อ๋อเพียงนกยิงนกแต่แต่แวด พี่น้องเบิ่งซุมนี่ อันนี้ ปลูกมือเดียวกันนะครับเนี่ย ปลูกก่อนสงกรานต์นะครับ ปลูกแล้วผมฉีด ฉีดฮอร์โมน เครื่องหนึ่งแปลงนี่ แปลงนี้ดินประมาณสิบสามไร่ แต่ว่าผมฉีดฮอร์โมนไปแค่เครื่องเดียว มาเบิ่งครับมาเบิ่งนำกัน นี่ผมฉีดฮอร์โมนไป แถบทางนี้ฉีดฮอร์โมนเบิด แถบทางนี้ทางนกฮ้องนี่ฉีดเบิด ไปเบิ่งทางพุ่นครับบ่ได้ฉีดมาเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งข้อแตกต่างครับ เบิ่งข้อแตกต่างครับพี่น้องครับ อันนี้ฉีดฮอดร่องนี่แล้วครับนี่นี่นี่ฮอดซื้อนี่แล้วนี่ บัดนี้เบิ่งทางนี้ผมบ่ได้ฉีดฮอร์โมนเดี๋ยวบัดนี้ พี่น้องมึง แปลนเออเตือนเลยครับ เกิดเบิดซุต้นครับแต่ว่าตายนะ เกิดแล้วเกิดแล้วมันตายครับ พี่น้องมึง แค่ว่าฉีดฮอร์โมนน่ะฉีดปุ๋ยทางใบน่ะกับบ่ฉีดครับ ต่างกันปานฟ้ากับดินครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งชาวเกษตรกรทุกท่าน ของเฮานะครับ ชีวิตเกษตรกรน่าจะรู้ดีครับว่าปลูกมาแล้ว มันบ่เกิดมันเสียความรู้สึกขนาดใดครับเกิดมาแล้วมันตาย แต่ฝั่งนั้นน่ะเขียวเกิดเบิด ยังบ่ตายอีกต้นครับตายก็น้อยอันนี้ตายจนเปลี่ยน บ่มีหยังหลายดอกครับ ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ชาวเกษตรกรทุกท่านล่ะ เบิ่งแล้วก็ไปผมว่า อาจสิเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ สิบ่ได้มากมายหยัง แต่ผมเฮ็ดมาสองแปลงมันเป็นสีเบิดเลย ผมฉีดไว้ อันละครึ่งผมว่ามันย้านมันตายเบิดก็เลยลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่ง มันบ่ตายครับฉีดปุ๋ยแล้วมันบ่ตาย อันบ่ฉีดน่ะตายครับ ผู้ใดมาชมคลิปนี้แล้วก็ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งครับให้มีความสุขในการเฮ็ดเกษตรครับ ก็อย่าลืมผมอย่าลืมฝากกด แชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องหนุ่มอั๋นพาเลาะนะครับ ไปแล้วครับมีคลิปใหม่สาระดีๆผมจะมาบอกอีกเด้อพี่น้อง ไปสวัสดีครับ